วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 16:18 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปี 2567 และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ณ ห้องรอยัลจูบิลี่บอลรูม อาคารชาเลนเจอร์ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพ็คเมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี จากนั้นเวลา 18:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเปิดงานโครงการหลวง 55 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โดยมีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ประธานกรรมการอำนวยการจัดงานโครงการหลวง 55 พร้อมด้วย นายจงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายณรงค์ชัย พิพัฒนวงศ์ กรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง นางสาววัลยา จิราธิวัฒน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเซ็นทรัลพัฒนา จำกัด มหาชน และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ